สวัสดีครับ ผมจะมาอัปเดตของราคาคริปโตในกระดาน Bitkub นะครับผมก็อันดับหนึ่งนะครับก็ บี ที ซี อันดับสองบิตอันดับสอง Dogecoin นะครับอันดับสามก็ อี ที เอช อันดับสี่ก็ เอ ดี เอ นะครับผมที่มีโหมด volume การซื้อขายเยอะสุดนะครับผมเดี๋ยวไปดูภาพรวมของตลาดนะครับก็ภาพรวมตลาดนะครับก็ยังเขียวสดใสอยู่นะครับผมโอ้ เอ ดี เอ นะครับสุดยอดมากเลยนะครับผม เอ ดี เอ นะครับห้าสิบหกบาทแล้วนะครับผมเพื่อนๆนะครับก็น่าจะ new high ได้หรือเปล่านะครับผมก็ถ้าตอนนี้มีโอกาสมากนะครับมีโอกาสมากสำหรับ เอ ดี เอ นะครับครับผมช้านะครับเพราะว่าผมโหลดโหลดอ่าโหลดไอไม่ผมโหลดอ่าคลิปวิดีโออยู่นะครับผมนะครับ Dogecoin ก็ไม่ลงนะครับ เอ ดี เอ นะครับเดี๋ยว add เอ ดี เอ มันสักตัวหนึ่ง A เอ ดี เอ ผมชอบมากนะครับแต่ว่าผมไม่ได้ลงทุนนะครับผมลงทุนแค่ Dogecoin อย่างเดียวนะครับเพราะว่าตัวไหนตัวตัวอื่นขึ้น Dogecoin ก็ขึ้นนะครับผมใช้หลักการแบบนี้นะครับอ่าขอดูครับครับ Doge ก่อนนะครับครับ Doge ก่อนนะครับโอเคแล้วครับมาไหมเมื่อกี้ เอ ดี เอ ผมกดครับไม่ขึ้นนะครับเพราะว่าอ่าหน้าจอเน็ตมันช้านะครับผมโหลดข้อมูลอยู่นะครับเพื่อนๆโหลดข้อมูลอยู่นะครับเดี๋ยวแป๊บนะครับยังไม่มานะครับผมโอเคครับมาแล้วนะครับผมกราฟมาแล้วนะครับไปดู time frame day นะครับ time frame day ก็แนวรับที่ต่ำสุดก็ผ่านไปแล้วนะครับไม่ต้องพูดถึงนะครับเพื่อนๆนะครับก็วันนี้นะครับมาลุ้นกันนะครับว่าสามารถผ่านสิบบาทได้หรือเปล่านะครับแนวต้านอยู่โซนนี้นะครับเพื่อนๆแนวต้านอยู่โซนนี้นะครับแนวต้านอยู่โซนนี้นะครับขอวิเคราะห์ Dogecoin ตัวเดียวนะครับแนวต้านอยู่ที่เก้าบาทสอง เก้าบาทสามนะครับแล้วก็ถ้าเกิดยืนเหนือเส้นนี้ได้นะครับเส้นตรงนี้นะครับเส้นตรงนี้นะครับก็จะไปยืนระดับสิบบาทได้นะครับเพื่อนๆตรงนี้แนวนี้เส้นนี้เส้นสำคัญนะครับขออนุญาตตีเส้นเส้นเกี่ยวนะครับตรงนี้นะครับเพื่อนๆเส้น trend line ตรงนี้โอเคเส้น trend line ตรงนี้เพื่อนๆนะครับแนวนี้แนวนี้แล้วก็ใช้เส้นไหนเทรนสำคัญนะครับเพื่อนๆนะเทรนขาขึ้นเทรนขาลงนะครับเทรนขาลงก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับลงแบบนี้เทรนขาขึ้นก็จะเป็นลักษณะขึ้นแบบนี้นะครับเพื่อนนะครับหลุดไหมแบบนี้อ่า trend sideway ก็อยู่ประมาณแบบนี้กรอบนี้นะครับกรอบบนอ่ากรอบบนประมาณนี้แนวแนวตรงนะครับอ่า sideway อยู่ในกรอบนะครับขึ้นขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงลงนะครับแบบนี้อ่าแบบนี้นี่คือ trend sideway นี่คือแนวรับอยู่โซนนี้นี่คือแนวรับแนวต้านอยู่โซนนี้นะเพื่อนนะยอดนี้อ่ายอดยอดตรงนี้อ่ายอดตรงนี้อ่ายอดตรงนี้กับยอดตรงนี้นะครับเมื่อทะลุไปก็จะไปเล่นข้างบนนะครับเพื่อนนะครับก็โอเคนะครับเป็น sentiment ที่ดีนะครับผมคนลงทุนที่แปดบาทนะครับไปขายสิบหกบาทก็กำไร หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับคนไหนที่เข้าห้าบาทก็ขึ้นสิบบาทก็กำไร หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมก็ใช้หลักคิดนะครับลองดูนะครับก็มีโอกาสมากนะครับที่จะขึ้นไปต่อนะครับถึงแม้ว่ากราฟมันขึ้นมาติดต่อห้าวันแล้วนะครับแต่ไม่มีอะไรสำหรับบิตคอยและ Dogecoin นะครับเพราะว่าบิตคอยมันลง สองสามเดือนแล้วนะครับ ก็มันลงนะครับ มีแต่ขาลงเด้งเด้งเด้งขึ้นมาแล้วลงเด้งขึ้นมาลง แต่ตอนนี้ย่อลงก็อาจจะขึ้นนะครับผมแล้วก็อาจจะขึ้นแรงด้วยนะครับผมเพราะว่าต่อจากนี้ไปนะครับอีกสิบสองเดือนนะครับ ก็ ภาพใหญ่นะครับผมก็แน่นอนนะครับ ก็บิตคอยก็ประมาณสัก ไม่ต่ำกว่า แปดหมื่น ดอลลาร์แน่นอนนะครับผมปีนี้นะครับผมคิดว่าเป็นแบบนั้นนะครับ ก็ทุกคลิปผมก็พูดแบบนั้นอยู่แล้วนะครับผมโอเคนะครับก็คือ trend line ของ Dogecoin นะครับเพื่อนๆเนี่ยแนวรับแนวรับอยู่โซนนี้นะครับเพื่อนใหญ่เนี่ยอยู่ประมาณเนี้ยครับมันไหนเห็นไหมไต่นะครับมันแปลกมากเลยแต่ทำไมมันต้องไต่เป็นลักษณะแบบนี้เห็นไหมตามขึ้นตามลงตามขึ้นตามลงตามขึ้นตามลงยึกยักยึกยักเห็นไหมเพื่อนๆดูไหม เห็นไหมยึกยักยึกยักยึกยักลงมาจิ้มไม่ถึงเส้นยึกยักยึกยักทำปรับแคบจิ้มถ้าหลุดก็จะมาเล่นลักษณะแบบนี้อีกนะครับผมแปดบาทอยู่แบบนี้แนวรับสำคัญเจ็ดบาทแต่แนวต้านอยู่โซนนี้เพื่อนๆเก้าบาทสามสิบนะครับยึกยักยึกยักทำกรอบแคบอยู่แบบนี้ยึกยักยึกยักยึกยักแบบนี้ครับถ้าเกิดเบรกสามเหลี่ยมก็พุ่งขึ้นไปอีกแล้วแต่ว่าเท่าไหร่ที่เขาอยากจะไปถ้าหลุดก็ลงมาแบบนี้นะครับเพื่อนๆนี่คือครับ Dogecoin นะครับส่วน time frame ของ เอส หนึ่ง time frame เอส หนึ่ง นะครับหลุดไหมนะครับ time frame เอส หนึ่ง ก็ยังไม่หลุดนะครับก็หล่อเลี้ยงอยู่บนบนเส้น trend line ที่ผมตีไว้นะครับเพื่อนๆ เอ็ม สามสิบ เอส สามสิบ ก็เหมือนกันนะครับเพื่อนๆนะครับ เอ็ม สามสิบ นี่คือแนวต้านอยู่โซนนี้ นะครับ ผมเก็บอัดหน้าจอมือถือนะครับไม่ได้ตั้งใจทำมากมายนะครับเพราะผมไม่ค่อยเก่งในเรื่องกราฟแล้วก็การพูดของผมนะครับก็เป็นแบบนี้ นะครับก็อีกอย่างหนึ่งถ้าเป็นกำลังใจให้ผมได้ก็ฝากแชร์ให้ผมหน่อยนะครับนี่คือเป็นแบบนี้นะครับแนวนี้ นะครับถ้าเกิดเบรกก็จะไปเล่นข้างบนเก้าบาทเก้าบาทกว่าอีกครั้งหนึ่งนะครับผมแล้วก็ไปลักษณะสิบบาทนะครับพอบีบครับหน่อย อ่าย่อมานะครับแนวต้านก่อนหน้านี้จะอยู่ที่ประมาณตรงนี้นะครับเพื่อนๆ เก้าบาทนะครับโอเคนะครับนี่คือถ้าเบรกเป็นแบบนี้ก็เป็น sentiment ก็ก็คือตอนนี้ sideway เพื่อขึ้นนะครับผมนะครับ sideway เพื่อขึ้นนะครับเพื่อนๆ sideway เพื่อขึ้น นะครับ ก็เป็นกำลังใจกับทุกคนแล้วก็ดีใจด้วยนะครับที่คนที่ติดดอยจะได้หลุดกันนะครับผม โอเคนะครับคลิปนี้ก็ทำมาฝากเพื่อนๆอ่าสั้นๆนะครับท่านไหนที่สนใจอยากเทรด forex หรือ คริปโตเคอเรนซีไม่ว่าจะเป็นใน Binance หรือ Bitkub นะครับสามารถอ่าที่ยังไม่รู้ว่าเปิดบัญชีแบบไหนก็เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับจะมีบัญชีให้สมัครลองศึกษาดูนะครับผมก็คลิปนี้ก็ มองว่าไปต่อนะครับ Dogecoin นะครับผมสวัสดีครับ